ก็ควรจะไปพบแพทย์นะคะ เพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดค่ะ เพราะมันจะมีโรคบางโรคนะคะ โดยเฉพาะโรคทางนรีเวชที่ส่งสัญญาณมาด้วยอาการปวดประจำเดือนผิดปกติค่ะ เช่น โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ โรคถุงน้ำรังไข่ PCOS โรคเนื้องอกมดลูก หรือโรคอุ้งเชิงกรานอักเสบเป็นต้นค่ะ ปวดประจำเดือนแต่ไม่อยากกินยา แม่จ๋ามีวิธีมาบอกค่ะ อาการปวดประจำเดือนกับผู้หญิงเนี่ยมันเป็นของคู่กันนะคะ มันเกิดคู่กันอยู่แล้วค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่สำหรับบางคนอาการปวดประจำเดือนเนี่ยมันช่างแสนทรมานนะคะ รบกวนการใช้ชีวิตนะคะ ไปทำงานก็ไม่ไหว ไปเรียนก็ไม่ได้นะคะ แต่จะกินยาบ่อยๆนะคะ ก็กลัวจะตับไตพัง แล้วถ้าหากว่าปวดประจำเดือนแล้วไม่กินยา มันยังมีวิธีไหนในการแก้อาการปวดประจำเดือนบ้าง มาฟังกันค่ะ อาการปวดท้องประจำเดือนนะคะ มันเกิดขึ้นเนื่องจากกล้ามเนื้อมดลูกนะคะ มีการบีบรัดตัว เพื่อให้ร่างกายนะคะ ขับเนื้อเยื่อภายในโพรงมดลูกออกมาเป็นประจำเดือนค่ะ แต่ในบางครั้งนะคะ ก็อาจจะมีการบีบตัวของกล้ามเนื้อมดลูกรุนแรงมากกว่าปกติค่ะ จนอาจจะทำให้ไปกดทับหลอดเลือดบริเวณใกล้เคียงจนทำให้ออกซิเจนนะคะ ไม่สามารถเข้าไปหล่อเลี้ยงได้ค่ะ จึงทำให้เกิดอาการปวดเกร็ง และในช่วงที่มีประจำเดือนนะคะ ร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนโพสตาแกลนดินออกมาค่ะ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะ จะไปทำให้กล้ามเนื้อมดลูกบีบรัดตัวมากขึ้น จึงทำให้มีอาการปวดประจำเดือนค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ อาการปวดประจำเดือนนะคะ ก็มักจะเป็นอยู่ในช่วงแรกๆของการมีประจำเดือน ก็มักจะเป็นในช่วง2วันแรกค่ะ โดยอาการปวดประจำเดือนของแต่ละคนนะคะ ก็อาจจะไม่เท่ากันไม่เหมือนกันค่ะบางคนนะคะมีอาการปวดแบบปวดบิดๆหรือปวดเป็นพักๆบริเวณท้องน้อย บางคนอาจมีอาการปวดร้าวไปถึงหลังค่ะ และบริเวณต้นขา และสำหรับสาวๆนะคะ ที่ปวดประจำเดือนบ่อย แต่ไม่อยากกินยานะคะ ก็มีวิธีแก้อาการปวดประจำเดือนดังต่อไปนี้ค่ะ 1นะคะ ก็คือการออกกำลังกายเบาๆค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะคิดว่าในช่วงมีประจำเดือนเนี่ยไม่สามารถออกกำลังกายได้ จริงๆแล้วมันสามารถทำได้ค่ะเพียงแต่ว่าเลือกการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับช่วงที่มีประจำเดือน ก็คือการออกกำลังกายแบบเบาๆ เช่นการเดินเร็ว หรือว่าการทำโยคะท่าง่ายๆนะคะ เลือกการออกกำลังกายที่ไม่ต้องออกแรงมาก ไม่ต้องกระโดดโลดเต้นมากนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาค่ะ ซึ่งสารนี้นะคะจะช่วยลดอาการปวดได้ค่ะ 2นะคะ ก็คือการประคบร้อนอาจจะใช้ถุงน้ำร้อน กระเป๋าน้ำร้อน ขวดใส่น้ำร้อน หรือเป็นฮอตแพ็คก็ได้นะคะ ซึ่งความร้อนความอุ่นนะคะ จะช่วยให้กล้ามเนื้อมดลูกที่มันตึงตัวนะคะ คลายตัวลงค่ะ ลดอาการปวด 3นะคะ ก็คือการจิบเครื่องดื่มอุ่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำขิงอุ่นๆ น้ำผึ้งผสมมะนาว หรือน้ำเปล่าที่เป็นน้ำอุ่นๆนะคะ แต่ไม่ใช่ชากาแฟร้อนนะคะเพราะนอกจากการประคบอุ่นภายนอกแล้วนะคะ ความอุ่นจากเครื่องดื่มที่เข้าไปภายในนะคะ จะปรับให้ภายในร่างกายอุ่นขึ้น ช่วยคลายกล้ามเนื้อ ลดอาการปวดประจำเดือนได้ดีมากขึ้นค่ะ 4. เน้นรับประทานอาหารที่มีแมกนีเซียมสูงๆในช่วงที่มีประจำเดือน เช่น ผักโขม ผักปวยเล้ง ตำลึง หรือว่ากล้วยนะคะ สารแมกนีเซียมในอาหารนะคะ จะช่วยคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ลดอาการปวดเกร็งในช่องท้องค่ะ และ 5 นะคะ ก็คือการนวดเบาๆบริเวณท้องน้อยค่ะ การนวดเบาๆนะคะ เป็นวงกลม จะช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณท้องน้อยคลายลง ลดอาการตึงตัวของกล้ามเนื้อค่ะ และนี่นะคะก็คือ 5 วิธีนะคะ ในการลดอาการปวดประจำเดือนสำหรับสาวๆที่มีอาการปวดประจำเดือนแต่ไม่อยากใช้ยาแก้ปวดนะคะ แต่ถ้าหากว่าอาการปวดประจำเดือนนะคะ มันมากผิดปกตินะคะทำทุกวิธีแล้วอาการก็ยังไม่ดีขึ้น ปวดมากนะคะ จนบางครั้งปวดแทบเป็นลม หน้ามืดนะคะทำกิจวัตรประจำวันอะไรไม่ได้เลยนะคะ ในแต่ละครั้งที่มีประจำเดือน ก็ควรจะไปพบแพทย์นะคะ เพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดค่ะ เพราะมันจะมีโรคบางโรคนะคะ โดยเฉพาะโรคทางนรีเวชที่ส่งสัญญาณมาด้วยอาการปวดประจำเดือนผิดปกติค่ะ เช่น โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ โรคถุงน้ำรังไข่ PCOS โรคเนื้องอกมดลูก หรือโรคอุ้งเชิงกรานอักเสบเป็นต้นค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย